สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเข้าสำนักผิงเทียนนะครับ ซึ่งความพิเศษของสำนักนี้ก็จะมีวิชาไทเก๊ก ถ้าใครดูหนังจีนมาก็จะทราบนะครับ ว่าเป็นวิชาของสำนักบูตึงนั่นเอง ซึ่งการจะเข้าสำนักต้องทำยังไง วันนี้ผมจะมาไกด์ให้ฟังโดยอย่างละเอียดนะครับ ก่อนอื่นการที่เราจะเข้าสำนักยุทธภพได้เนี่ยครับ ตรงนี้นะสำนักยุทธภพได้เราต้องเลเวล 61 ก่อนนะครับ แล้วเราจะสามารถเลือกเข้าสำนัก ในยุทธภพได้ ซึ่งตอนนี้เปิดให้เลือก 5 สำนักนะครับ ซึ่งถ้าเรา ตอนนี้คือเข้าสำนักไปส่วนมากก็คือเข้าไปเอาแฟชั่นนะครับ ได้แฟชั่นได้วิชาครบแล้วก็ออก แล้วก็ไปเข้าสำนักอื่นได้ เพราะมันเข้าเข้าออกออกได้นะครับ สำหรับสำนักผิงเทียนนะครับเนี่ยครับปรากฏเข้ามานะครับตอนนี้ก็ถ้าเราก็เราจะมีวิชาที่เราได้นี่ครับปิดผนึกต่างกำแพงเหล็กดักจับนกกระจอกรวมพลังเป็นหนึ่งและแผ่นภาพไทเก๊กนะครับ
以两仪之智，平天下的波澜。
รวมถึงเราจะได้ costume ชุดของสำนักผิงเทียนสำนักบูตึงนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสำนักนะครับ เราก็ดูเบาะแสการเข้าร่วมสำนักนะครับ ก็คือเบาะแสคือว่าเสียงกวางร้องเรียกเสียงแห่งความโศกเศร้าศิษย์สำนักผิงเทียนมักอยู่อาศัยร่วมกับ ฝูงกวางในหุบเขาเฟยหยุนเมืองฉือโจวผู้ใดปรารถนาจะเข้าสู่สำนักเดินทางไปแสวงหาโอกาสได้ที่นั่น ก็ง่ายๆนะครับ ก็ให้เราไปที่หุบเขาเฟยหยุนเมืองฉือโจวนะครับ ก็ให้กดไปที่แผนที่นะครับ แผนที่แล้วเราก็เลือกที่เมืองฉือโจวนะครับ ซูมเข้าไปก่อนครับเปลี่ยนจากอาณาเขตมาเป็น เมืองฉือโจวตรงนี้นะพอกดเมืองฉือโจวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นภูเขาเฟยหยุนและทางขวานี่ครับเราก็ warp มาเลยครับมา warp ไปที่ใกล้ที่สุดก็คือ มาที่ ภูเขาเฟยหยุนนะครับผม ก็ให้เราตอนนี้ครับเรา warp มาอยู่ที่หุบเขาเฟยหยุนเมืองฉือโจวนะครับ มองขึ้นไปนะครับ จะมีเหมือนกระท่อมตรงนี้นะครับเป็นกระท่อมอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปทางกระท่อมเนี่ยแหละครับผม พอเราวิ่งมาข้างบนเนี่ยครับผม เราจะเห็น quest ข่าวลือมาว่าเนี่ยครับ เกี่ยวเรื่องกวางน้อยบาดเจ็บแล้วเราจะเจอกวางน้อยอยู่ตรงนี้นะ ให้เราเข้าไปคุยกับกวางน้อยได้เลยครับผม แล้วก็ทำตาม quest ไปนะครับปลดล็อก ข่าวลือแล้วตอนนี้ก็ไปหายา มาตรงนี้ก็เขาจะให้มาหายาเพื่อที่จะ มารักษากวางนะครับ ก็ตาม quest ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปให้กวางครับ พอเรารักษากวางเสร็จแล้วก็จะมี ศิษย์ของสำนักเนี่ยครับ มาหานะครับ ก็คุยไปครับผม เขาจะชวนให้เราไปหาเขาที่สำนักผิงเทียนนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เราไปที่รูปปั้นขงจื้อที่วัดขงจื้อก่อนครับผม นี่ครับ รูปปั้นขงจื้อวัดขงจื้อนี่ให้เราเปิดที่แมปนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่วัดขงจื้อก็อยู่ในเมืองฉือโจวเนี่ยครับ ให้วาร์ปไปเลยครับ พอเรามาถึงวัดขงจื้อตามคำชักชวนของศิษย์สำนักผิงเทียนนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นมานะครับ เราจะมาเจอ รูปปั้นขงจื้อที่อยู่ข้างหน้านะครับ
参加这个。
นี่ครับผมให้เข้าไปเลยนะครับผมนี่จะบอกว่าค้นหาเบาะแส ใต้รูปปั้นขงจื้อครับผมเขาบอกให้ทำท่าอธิษฐานนะครับ ให้เรา มายืนอยู่ใกล้ๆแล้วกด emotion นะครับผมเป็นท่าอธิษฐานนะครับ กดตรงนี้ทางซ้ายนะครับ อธิษฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดใช้ปุ๊บก็จะมีหีบขึ้นมาครับผม พอเรามีหีบขึ้นมาแล้วก็ให้เราเปิดกล่องนะฮะ กดเปิดกล่องนะครับ ก็จะได้จดหมายมานะครับ แล้วก็ได้ของต่างๆมานะครับ ให้กดอ่านจดหมายนะครับที่ขึ้นมานะครับ ซึ่งจากการทำ quest ตรงนี้นะครับ เราจะได้ item ที่สำคัญสำหรับสำนักนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราเปิดไว้ที่กระเป๋านะครับ จะเป็น คัมภีร์หยินหยางครึ่งบนนะครับ เป็น ที่เราจะต้องเอาไปรวมเพื่อทำ quest ของสำนักนะครับ ให้เก็บเอาไว้นะ อย่าไปทิ้งนะครับเนี่ยหลังจากทำ quest อธิษฐานขงจื้อเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ เราจะได้คัมภีร์หยินหยางมาด้วยนะ เสร็จแล้วพอถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากด F ไปนะครับ จะเป็นการสำรวจใต้บ่อครับผม แล้วเราก็จะเจอ พิณ บรรเลงนะครับผม เนี่ยครับเป็นโน้ตเพลงนะครับ ให้เรา ซึ่ง quest เนี่ยครับจะให้เรา บรรเลงเพลงพิณตามโน้ตนะครับ กด F ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับขับร้องเพลงเพื่อปราชญ์นี่นะครับ เพื่อจะให้เราบรรเลงเพลงต่อหน้ารูปปั้นขงจื้อนะครับ นี่ครับ พอขึ้นรูปพิณมากดไปอีกทีนะครับ ซึ่งเหมือนจะยากนะครับ แต่ไม่ได้ยากมากนะครับ ดูครับมันจะขึ้นกระพริบเนี่ยครับทางตรงกลาง A S D อย่างนี้ได้เลยครับผม มันกระพริบปุ่มไหนก็กดไปเลยครับ ง่ายๆครับ S D แล้วก็ G นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น G S แล้วก็ G เนี่ยครับผม แล้วก็ปุ่ม D นะครับ ดูข้างล่างเนี่ยครับ มันกระพริบตรง เนี่ยมีแสงตรงปุ่ม D ก็กด D ครับ มีแสงตรงปุ่ม G ก็กด G นะครับผม แล้วก็ปุ่ม Q นะครับ ค่อนข้างจะง่ายครับสำหรับการทำผ่าน quest นี้นะ S G แล้วก็ D ครับผม แล้วก็ G A S ครับผม กดตามไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะหมดนะครับนี่ครับ แสงมันขึ้นตรงปุ่มไหนก็ให้เรากดตามตรงนั้นเลยครับผม H นี่ครับผมแล้วก็ ขึ้นมาเป็น G กระพริบก็กด G แล้วก็ D S A เหมือนจะยากนะครับคือ สำหรับ quest มันแบบเราปล่อยให้มันหยุด จนสุดแล้วเราค่อยกดครับไม่ต้องรีบฮะ
可是大有来头。
นี่ครับผมแล้วก็ D ครับไม่ต้องรีบนะครับ
前朝建筑由孔家后代监工，跟那些书院里的小庙不同，
สุดท้ายก็จะเป็น G แล้วก็ S
这
จบแล้วครับผมแค่นี้เองง่ายๆ
庙。
เราก็จะมี ขึ้นมาครับผมนี่ครับเขาบอกให้ไปหอคอยกลางทะเลสาบครับให้เป็นที่เบาะแสนะ quest ต่อไปนะก็ให้เราเปิด ขึ้นมาเสร็จเนี่ยดู quest ทางซ้ายให้ไปหอคอยสูงทางทะเลสาบนะครับให้เราก็กดที่ map เนี่ยแหละครับแล้วก็หอคอยอยู่ด้านนี้นะครับก็กด warp ไปเลยครับ หลังจากที่เรา warp มาที่หอคอยนะครับให้เราเดินตรงไปที่หอคอยนะครับจะมีศิษย์พี่ยืนอยู่นะครับโจซิงชิวนะครับให้คุยกับเขาครับผมให้เลือกสนทนานะ เลือกแสดงก่อนผู้ผิดนะแสดงแล้วก็เลือกกระดาษจดหมายในเงาเวเกอร์ที่เราได้มานะ กดส่งไปก็แล้วศิษย์พี่เขาจะคุยกับเราเกี่ยวกับสำนักผิงเทียนครับผม อ้าวผมกดผิด ให้เราตอบว่าเขาร่วมสำนักนะเมื่อกี้ผมตอบว่าไม่ร่วมนะ โอเค ตอนนี้เขาก็จะบอกให้เราไปที่สำนักผิงเทียนครับซึ่งสำนักผิงเทียนก็อยู่ในแมปเมืองนี้นะครับอยู่ด้านนี่ครับ ตรงกลางล่างนะให้เราเลือกไปที่สำนักผิงเทียนแล้วก็กดไปพอเรามาถึง warp สำนักผิงเทียนก็ให้เรา เดินตามทางไปนะครับมันจะขึ้นทางนี้จะเป็นทางเข้าสำนักผิงเทียนนะครับ ให้เข้าไปด้านในนะ
什么狗屁罗刹？
จริงๆการคุยกับ NPC พวกนี้ก็จะได้ข้อมูลต่างๆนะครับแต่คือ
想当年这绝学
ผมจะเฉลยเลยละกัน
向来
มาถึงมาคุยกับโจซิงชิงคนนี้ครับก็คือศิษย์พี่ที่อยู่หอคอยนั่นเอง
只是山中如今我们。
พอคุยเสร็จแล้วเขาก็จะพาเราไป เหมือนไปแนะนำกับ เหล่าอาจารย์นะก็ให้เราเดินตามเขาไปนะครับ นี่ครับเดินตามเขา ถ้าเราหยุดเดินเขาก็จะไม่เดินนะ quest นี้เราต้องเดินตามเขาไปเรื่อยนี่ฮะ นี่ครับก็จะมาเจอตรงนี้นะครับ ต่อมาก็ให้เรามาคุยกับเสี่ยหยวนตรงนี้นะครับ เลือกคุยเสี่ยหยวนเสร็จแล้วเขาจะทำการทดสอบเราเพื่อเข้าสำนักนะครับ เรา เนี่ยครับให้ ตอบคำถามข้อแรกจะเป็นการตอบคำถามนะครับข้อแรกเขาจะถามเกี่ยวกับว่าผู้ก่อตั้งชื่ออะไรให้ตอบหลี่ป้อนี่นะครับ ข้อ2ให้ตอบว่าจุดมุ่งหมายสำนักผิงเทียนคือพัฒนาตนเองครับไอ้พวกคำตอบพวกนี้จริงๆไปคุยกับ NPC ในสำนักครับมันจะมีพูดบอกอยู่แล้วครับนี่ผมย่อมาให้เลย แล้วก็ข้อ3สื่อสำนักผิงเทียนส่วนใหญ่นี่ให้เราตอบว่าการเคลื่อนไหวของสวรรค์มีความแน่นอนครับผม ส่วนข้อที่4เกี่ยวกับศาสตร์การต่อสู้ของผิงเทียนนะครับให้ตอบ ทฤษฎีไทเก๊กอยู่ไหนนี่ทฤษฎีไทเก๊กในศาสตร์แห่งความง่ายนะครับ เราต้องตอบถูกให้หมดนะครับ พอเราตอบถูกหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบที่2คือการจัดดอกไม้ล้างใจนะครับ ให้เรากด F ที่โต๊ะนี้ได้เลยครับผม แล้วก็ให้เราเลือก อันนี้ผม มันจะมีบอกใบ้บอกนะว่าให้เราเลือกใช้ภาชนะอะไรในการจัดดอกไม้ ผมเลือกจากกันศิลา แล้วก็เลือก ดอกไม้ดอกอะไรวะ ดอก เส้าเหยา แล้วก็เลือกใบชุนหลานี่นะครับผม แล้วก็กดยืนยันครับผม โอเคครับ กวางน้อยบอกโยโยโยนี่แปลว่าผ่านครับผมเนี่ยเสียงกวางน้อยร้อง3ครั้งแปลว่า เราทดสอบผ่านแล้วหลังจากจัดดอกไม้เสร็จแล้วก็ให้ไปคุยกับเสี่ยหยวนอีกทีนะครับ
นะครับตอนนี้
เฮ้ยคุยกับใครวะ เขารวมสำนักผิงเทียนออกกดที่ตรงนี้เสี่ยวหยวนเขาจะคุยครับผมว่า เนี่ยเขาจะให้รับเราแล้วแต่เผอิญเราจะต้องทดสอบครั้งสุดท้ายก็คือการทดสอบต่อสู้กับผู้อาวุโสของสำนักผิงเทียนท่านนี้นะครับ ก็ ปกติครับก็สู้ให้ชนะครับผม มีวิชาอะไรก็ใส่ๆไปเลยครับผม โอเคครับ
ไม่ได้เก่ง
หลังจากที่เราสู้ชนะแล้วนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ มาเป่ากรเนี่ยครับผมเขาก็จะยอมรับเราในการเข้าสำนักเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้าสำนักเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้วิชาแรกที่ได้มาครับ นี่คือการเข้าร่วมเสร็จแล้วครับผม วิชาแรกที่เราได้มาก็ปิดผนึกดั่งกำแพงครับ ก็ให้กดเรียนรู้ได้เลย โอเคนี่เราได้นะ quest แรกของสำนักนะครับ ก็คือพอเราเข้าปุ๊บเราก็จะได้เลยครับ
以两仪之至道，
นี่ครับปิดผนึกดั่งกำแพงนะครับ เนี่ยเราเข้าสำนักเราก็ได้มาแล้วเมื่อกี้นะครับ
平天下于苦难。
ต่อไป quest ที่2เพื่อจะเอาวิชาดักจับนกกระจอกเนี่ย เราจะต้องสถานะการแสดงให้ถึงระดับ4แล้วก็ได้รับวิชาฝ่ามือแปรพลังนะครับ เดี๋ยวผมไปทำให้สถานะการแสดงถึงระดับ4ก่อน สถานะการแสดงคืออะไรก็ให้กดมาที่สถานะตรงนี้นะครับ การแสดงก็คือดนตรีตรงนี้ครับ เราต้อง ไปเล่นดนตรีเพื่อให้ถึงเลเวล4นะ เราถึงจะ ตามเงื่อนไขของวิชา quest ที่2ที่เราจะได้วิชามาครับ หลังจากที่มาฝึก การแสดงดนตรีนะครับ ให้ถึงเลเวลระดับ4นะครับ เราถึงจะผ่านเงื่อนไขใน quest ที่2เพื่อเอาวิชาของสำนักผิงเทียนนะครับ หลังจากที่เราได้เลเวล4นะครับของการแสดงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องไปหา item
以两仪之至道，
ที่เป็นการ request นี่ก็คือวิชาฝ่ามือแปรพลังนะครับที่เราจะต้องหากันเพื่อเราจะได้จบเงื่อนไขนี้ในการได้รับวิชาดักจับนกกระจอกนะครับ
平天下于苦难。
ให้เราคลิกไปเลยครับผม เขาจะบอกว่าจะได้รับจากการสำรวจที่ตั้งสำนักผิงเทียนแปลว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ที่สำนักผิงเทียนแน่เลยครับ ก็เลยให้ warp กลับไปที่สำนักผิงเทียนครับสำนักผิงเทียนจะอยู่ที่เมืองฉือโจวนะครับ แล้วก็นี่ครับให้ warp มาที่สำนักผิงเทียนนะ เดี๋ยวผมพาไป หาหนังสือเล่มนี้ครับ ให้เราเข้ามาในสำนักผิงเทียนนะครับ ตรงลานประลองที่เราได้ประลองเมื่อกี้ไปนะครับ ทั้งทดสอบ ทุกอย่างนะครับ ให้วิ่งมาที่บ้านหลังนี้นะครับ เราอ้อมไปด้านหลังนะ เฮ้ย ปีนขึ้นไปทำไมเล่า ให้อ้อมไปด้านหลังครับตรงนี้ครับ ที่มีแจกกันนะครับ นี่จะมีหีบสมบัตินะครับ ให้เปิดเลยครับผม พุ่งเข้าไปครับนี่ครับ แค่นี้เราก็จะได้วิชาฝ่ามือแปรพลังเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ลองเช็คดูว่าได้ครับว่าใน
以两仪之至道，
quest เราได้หรือยังนี่ได้เรียบร้อยแล้ว เราได้ทั้งสถานะการแสดงถึงระดับ4แล้ว
平天下于狂澜。
แล้วก็วิชาฝ่ามือแปรพลังที่ได้เมื่อกี้นะ ให้เรากดที่เรียนรู้ที่ผู้อาวุโสแห่งบูตึงครับ มันก็จะวิ่งมาหาเนี่ยครับ ด้านหน้านะครับ ให้คุยได้เลยครับผมกับผู้อาวุโสแห่งบูตึงนะครับ เราก็เลือกที่จะเรียนรู้ดักจับนกกระจอกครับ นี่ครับ ส่งตาสารแล้วก็เลือกส่งวิชา ฝ่ามือแปรพลังให้เขาดูนะครับ เราก็จะได้วิชาดักจับนกกระจอกมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ แล้วเราก็สามารถเรียนได้ ตอนนี้เราก็ได้วิชาดักจับนกกระจอกแล้วนะครับ ซึ่งต่อไป quest ต่อไปของสำนักผิงเทียนนั้นก็
以两仪之至道，
จะต้อง
平天下于狂澜。
นี่เราจะได้ costume นะครับ ซึ่งไม่ยากมากครับ ก็ทำการแสดงต่อครับให้ถึงระดับ6แล้วก็รางวัลชื่อเสียงถึงลุงแดงเปิดผานะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดฟ้า <laughs> เปิดฟ้า ซึ่งตอนนี้ผมก็ชื่อเสียงผมถึงแล้ว แต่การแสดงไม่ถึงระดับ6ก็เหมือนเดิมครับ ก็ให้เราไป ฝึกต่อ หลังจากที่ตามเงื่อนไขการแสดงระดับ6นะครับ ก็ให้เรามาฝึกการแสดงให้ถึงระดับ6นะครับ นี่จะทำให้ทักษะดนตรีขึ้นถึงระดับ6ได้นะครับ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ การ EXP ตอนนี้เกินแล้วนะ แต่มันไม่ยอมอัพ6นะ เราให้มากดการสอบครับ มันจะร้องหา item อันนี้นะครับ ม้วนภาพหมื่นสรรพสิ่งครับ ซึ่งต้องใช้3อันนะครับ วิธีการที่เราจะได้มาก็ไปที่ร้านกิวนะ ร้านกิวจะมีขายอยู่นะครับ ร้านกิวเดี๋ยววะหมื่นสรรพนี่ครับผมม้วนหมื่นสรรพสิ่งนะครับผม เราก็ซื้อมา3อันนะ อันละ50นะครับ ได้จากการทำ quest ส่ง ของให้กับกิวนะ เราก็จะได้ป้ายมานี่ผมแนะนำให้ทำทุกวันนะ เสร็จแล้วเราก็มากด พอเราได้แล้ว3อันกดยืนยันเลยครับผม แค่นี้เราก็ ขึ้นมาเป็นระดับ6ได้แล้วนะครับ เราก็ได้เครื่องประดับหน้ามาด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้การแสดงเราขึ้นเป็นระดับ6แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรามาลองดูสำนักยุทธภพที่เราทำ quest ค้างไว้นะครับสำนักผิงเทียนนะครับว่าตอนนี้
以两仪之至道，
โอเค
平天下于狂。
เราได้ตอนนี้คือระดับ6แล้วก็รางวัลชื่อเสียงถึงแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่หาผู้อาวุโสแห่งบูตึงเหมือนเดิมครับผม หลังจากที่เรากลับมาที่สำนักผิงเทียนนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับผู้อาวุโสแห่งบูตึงท่านนี้นะครับ แล้วกดรับชุดศิษย์แห่งสวรรค์นะครับ นี่ครับเราก็จะได้แล้วครับ ชุดศิษย์แห่งสวรรค์นะครับ ก็ให้เรากดไปตรงนี้เราก็เลือกที่รูปลักษณ์นะครับ เลือกที่รูปลักษณ์เสร็จแล้วก็นี่ครับ ชุดผู้มีคุณธรรมนะครับ ให้เรากดใส่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชุดแฟชั่นของ ชุดสำนักศิษย์ของสำนักผิงเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงตอนนี้หลายๆคนก็พอจะเข้าใจหลักของการทำ quest ของสำนักผิงเทียนแล้วนะครับเขาก็จะเน้นไปที่การแสดงนะครับ ซึ่ง quest ที่ 4 การที่เราจะได้ วิชาต่อมานะครับ ก็คือวิชารวมพลังเป็นหนึ่งนะ ซึ่งเราจะต้องไปเนี่ยการแสดงเหมือนเดิมครับให้ถึงระดับ 7 ตอนนี้ระดับ 6 นะก็ไปทำให้ถึงระดับ 7 แล้วก็รางวัลแล้วก็ชื่อเสียงให้ถึงระดับน้ำใสส่องประกาย อันนี้ก็คือถ้าเราไปเรียน ไปแสดงทำการแสดงฝึกทักษะการแสดงให้ถึงระดับ 7 เราก็จะได้อันนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำแล้วกัน แต่มาเอาที่สำคัญเลยก็คือ quest สุดท้ายของสำนักผิงเทียนนะครับ ซึ่งรางวัลชื่อเสียงต้องถึงเหยียบเพลงข้ามมหาสมุทรนะครับ แล้วก็ได้รับคัมภีร์หยินหยาง เหมือนเดิมครับไอ้รางวัลชื่อเสียงนี้ก็คือเราก็ไป อัพพลังแล้วก็บวกทำ quest ตามที่ค่าชื่อเสียงเขาต้องการนะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะได้ต้องการรู้สึกว่าต้องไปผ่าน dungeon ขอบฝันอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่งเป็น dungeon ประจำวันอยู่แล้วนะ ก็ไปทำกันนะ ส่วนผมจะไปหาสิ่งที่มันหาได้ยากก็คือคัมภีร์หยินหยางครับผม คัมภีร์หยินหยางหาจากที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปหาแล้วกัน ให้เรากดที่คัมภีร์หยินหยางครับจะมีรายละเอียดเหมือนกันครับว่า สามารถได้รับจากการสำรวจในพื้นที่เมืองฉือโจวก็แปลว่าคัมภีร์หยินหยางอยู่ ในเมืองฉือโจวนั่นเอง ซึ่งอย่าลืมตอนที่เราไปสำนักหงจื้อเราได้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อยู่นี่ครับที่เราได้มาตอนแรกที่ผมบอกให้เราเก็บเอาไว้คือ คัมภีร์ นี่ครับผม คัมภีร์หยินหยางขึ้นบน อันนี้คือตอนที่เราไปที่ วัดขงจื้อนะครับ ที่เราไปบรรเลงเพลงเราก็จะได้คัมภีร์หยินหยางมาแล้ว ตอนนี้เราจะขาดครึ่งล่างนะครับ ครึ่งล่างจะให้กดไปที่แมปนะครับ จะอยู่ที่ ประภาคารกลางทะเลสาบตรงนี้ครับหอคอยสูงกลางน้ำนะครับ ให้เราวาร์ปไปเลยครับ ตอนนี้เราจะมาหาคัมภีร์หยินหยางครึ่งล่างนะครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งที่จะรวมให้เป็น หนังสือคัมภีร์หยินหยางนะครับ พอเรามาถึงที่หอคอยกลางน้ำครับ มองไปข้างบนครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ มันจะอยู่ข้างบน ประภาคาร ดาดฟ้าข้างบนสุดเลยนะครับ ให้ปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม จากที่เราปีนมาถึง ข้างบนหลังคาของหอคอยครับ จะมีหีบให้เราเปิดหีบเลยครับผม เปิดหีบมาเราก็จะนี่ครับคัมภีร์หยินหยางครึ่งล่างนะครับ ให้กดเก็บทั้งหมดนะ ให้เรากดที่กดตัวบวกนี้นะครับ แล้วก็มาที่กระเป๋านะ ซึ่งเราจะได้คัมภีร์หยินหยางมา2เล่มนะครับ ซึ่งขึ้นบนอย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะได้ตอนที่ไปไหว้ อธิษฐานที่รูปปั้นขงจื้อที่วัดตอนแรกนะครับ ส่วนครึ่งที่2เมื่อกี้ที่เราเปิดหีบเมื่อกี้นะครับ เปิดหีบมาเราจะได้ครึ่งล่างนะครับ ก็กดรวมครับ พอกดรวมเสร็จก็จะขึ้นมานี้ให้กดรวมแล้วก็เราก็จะได้คัมภีร์หยินหยางมาแล้วนะครับ ตอนนี้ให้เราลองกดที่สำนักยุทธภพดูนะครับ คัมภีร์หยินหยางนี้
以两仪之至道，
ตอนนี้ นี่ครับตอนนี้คือเราได้คัมภีร์หยินหยางแล้วนะครับ
行天下
เราก็ขาดแค่รางวัลชื่อเสียงเหยียบเพลงข้ามสมุทรที่มันต้องได้ตอนเลเวล67 นะครับ ซึ่งเราได้เงื่อนไขครบเสร็จแล้วเราก็ได้แผ่นภาพไทเก๊กซึ่งเป็นวิชาสุดยอดของสำนักผิงเทียนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลของสำนักอื่นๆ หรือวิชาที่สำคัญได้ไง ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับผม